ยุคทองของปอบยายจัน ยายจันเคยเป็นชื่อที่ทุกคนในหมู่บ้านต่างขยาด เด็กคนไหนดื้อโดนผู้ใหญ่ขู่ว่าเดี๋ยวปอบจันมากินตับ แต่พอเวลาผ่านไปยุค 5G ผีก็เริ่มตกงาน เด็กไม่กลัวผีแล้ว กลัวไม่มี Wi-Fi มากกว่า ทุกวันนี้ยายจันเลยกลายเป็นเหมือนคนแก่ข้างบ้านที่ไม่มีใครสนใจ เธอไม่หลอกหลอนใครแล้ว ออกแนวชอบนั่งเล่นลม ตากแดด นินทาผีตนอื่นแทน ยายจันพยายามปรับตัวกับโลกใหม่ หัดเล่นมือถือที่เด็กแถววัดให้มา แต่ดันใช้ผิด ไปกดไลฟ์สดตอนตัวเองแทะตะไคร้อยู่ริมป่าช้า นี้มันปอบสายสมุนไพรนี่หว่า จนโลกโซเชียลลือกันให้แซด แถมวันดีคืนดีก็ถูกเรียกไปงานเทศน์มหาชาติให้รับบทผีประกอบฉาก ใครเห็นก็ไม่ได้กรี๊ดนะ มีแต่หัวเราะแล้วพูดว่า